วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต กนกรัตน์คำวัง กนิษฐาแร่ทอง กรกฎโคตรพันธ์ กรพัฒน์ศรีชนะ กนิกานินสุข กนิกาผู้พันสาย กัญญากรสิริวิชัย กิตพลบุรณพรพันธ์ กิติกาบุญเพิ่ม กิษยาสุวรรณจักร กวินพัฒน์หิจิระหิรันนนท์ ก่อเกียรติลิ้มวัฒนาพิบูล กัญญามณีวิไลงาม กันทมาลาบุญประคอง การศิรีจรักลำ กิติพงษ์ผ่านเจริญ กิติคุณภาคอุทัย กิติมศักดิ์จันทิจันดา กิติยาวดีพละโย กุลดาพงวัฒนะ เกล็ดดาเวลุคามกุล เกตนภาตู้บุตรดา เกียรติศักดิ์หยุยลือ แก้วพกาสาลีรัตน์ ขวัญชนินแจคำ ข้าวขวัญคุณวุฒิ เข้มเร่งวิริยกุล คมสันเถาหมอ คมสันตั้งกุลบริบูรณ์ จักราวัฒน์ประสานทอง จักรินสินธุสุวรรณ จันทิดามงคลพันธ์ จันทิมาเสาหิน จิตประพัฒน์ประสงค์แสนสุข จิรวรรณดาจันพันธ์ จิรชยาศรีนาลาง จิรติการปัทมา จิรวดีคงภักดี จุฑาธิปัตย์เทศแก้ว จุฑามาศรัตนสมบัติ จุฑามาศเปี่ยมวาลี จุฑารัตน์ชัยชนะ จุฑารัตน์พัฒนาจินดากุล จุฑารัตน์อยู่ม่วง จุฑารัตน์จันทอ่อน เจนจิลาคำสุริ ฉัตรชาโคตรบัญชา ฉัตรชัยภูกาบเพชร ฉัตรพงษ์เร่งพุทธิพงษ์ เฉลิมเกียรตินินคูหา เฉลิมเกียรติแสงอรุณ เฉลิมพลแสนตัน ชยาดากำเงิน ชยาพรสิริโชคไพบูลย์ ชนกนันท์คำคล้าย ชนพิชาพัชระอาภา ชนาการสุดประโคน ชนิดาภาหินเทา ชยาทิศลุ่งธนเกียรติ ชลาลัยนามปัญญา ชลิดาศรีสุนทร ชวนพิษสิงแก้ว ชวิตเอี่ยมจิตติลักษณ์ ช่อฟ้าสงธามดัน ชัยนรงค์นีละวงศ์ ชินวัตรภูลทรัพย์ ชิสนุพงษ์ทองนุพเก้าอาลี ชุติการพลซักซ้าย ชุตินธรหงคำ ชุติมนดูมณี ชุติมาดวงเพชร ชุลีพรหอมณี โชกุลวิริยาธนโชติ ถาวลียิ้มประสิทธิ์ ธิตาพรวิเศษมงคลชัย ธิติพงษ์หมอกมืด ธิติมายงประพัฒน์ ณคุณคามวุฒิ ณทิพรดาเลิศเสถียรชัย ณพรัตน์เทวฤทธิ์ ณภาพัฒน์เพียรโป้ยณัฐฐาจิรจิตมีชัย ณัฐพงษ์อินทิตานนท์ ณัฐกัญญาใจสมคม ณัฐชนนชาฉายานพคุณ ณัชชุดาจิกชาตรี ณัฐนิชาประจำตน ณัฐนิชาอุปหาส ณัฐนันท์วิชชีวิน ณัฐพงษ์เกตเอม ณัฐพลเครือเคลา ณัฐพรเล็กสมบูรณ์ ณัฐพลกุลบุญเลืองรัตน์ ณัฐพลตันติศิริน ณัฐวุฒิติละนาควิทย์ ณัฐวุฒิมณีธร นิชานันท์สัมมาชีววัฒน์ ดวงใจทูบทอง ดารินวงสว่างสิริ ดิดนัยสายญาติ ตรินชาวสุวรรณ ตะวันบุญมี ธีรพรพงพวงเพชร ธีรวิทย์โง่ ธีรชัยจันโทลิ ทชาวงโชติกุลชัย ธนงพิลาไลย ทัศนันเอื้อสิริพันธ์ ทัศตีสุริยะเรืองกิจ ทศพรมหาสุวรรณ ทันพานินผู้พัฒทิพวิบุญธนพันธ์ ทิพยาลมสุดเดช ทิพาพรศึกสารคาม เทวันสกุลดำรงวิทย์ ธนันชัยสายถิ่น ธนนันท์สงครามภักดี ธนพรตั้งสุภสิริ ธนพรศรีสกุลเมคี ธนันนบองอาจอภิชาติกุล ธนวดีหรืออุติกุลวงศ์ ธนวัฒน์เดโชวิวัฒน์เสถียร ธนากรศรีดาเคน ธนินพัฒนเศรษฐานนท์ ธเนศสวมชัยภูมิ ธมนพันธ์สิริเพนโสภา ทวัฒน์ธนโชคทิติกุล ทวัชชัยโภควิบูลย์ ทวัชวรันคายอำมาตย์ ทวัชวรัตน์พรสุวรรณภา ธัญพรอัดโดดดอน ทำรงศักดิ์แต้สิริ ทิตินาถทวีศรี ธีรพัฒน์ปิยวุฒนันท์ นงลักษณ์สมศรี ณดาประภัยจันรัตน์ นนวรัตน์พิมูลมานิต นนทิยาชัยวิริยางกูล ณภัสวรรณโชติกลาง นภาลัยฟองจันทร์ นันทพลจักรวุฒิ นฤบนวลกสิ นฤมลพคุณ ณัฐพักจันทศร ณัฐีต้นโพ ณัฐริยาวรสิทธิ์ ณัฐวุฒิบุญแย้ม ณัฐพันธ์เจริญทรัพย์ ณัฐวัฒน์มหาเอกนันท์ น้ำทิพย์นาคประเวศ นิดานุชปรีชาชาญ นิติกรสุมใจยา นิติพงษ์ผ่องสุภาพ นิติมามูลเขา นิสารัตน์วีระแพทย์ นุชนาถจันทิล่า เนชนกชินกุล บัณฑิตธีระเศรษฐกิจ บุญญาลักษณ์เมืองกระโทก เบญจพรศรีสุระ เบญจพรเพียรสิริกนิต ปชุรดาผ่องสำอาง ปนัดเนรมิตกพงศ์ ปฐมวันทองนบเนื้อ ปนัดดาเขียวพงศ์ ปภาวลินปิยมาศ ปภาพรสิริมุกดากุล ปภาพรประยัง ปรัชญาคงสุขธนา ปรีชาติคงเจริญ ปริญญาลดล่าง ปริวัติขันตรี ปริยนัทนาลีจันทร์ ปัญจพรลอดโพทอง ปรัชญานีเหรียญปรีชา ปัทมาถูกคเน ปาริตาอภิบาลธรรมกิจ ปิติพงษ์เคนวัน ปิยนัทแก้วจำปา ปิยธิดาธรรมวงศา ปิยฉัตรดวงรัตน์ ปิยนันท์เอี่ยมอาจิน ปิรัญชนาถเฮประโคน ผุษดีประสมทรัพย์ พงศธรชวนะประเสริฐ พงเทพธีรกุลเชษฐ์
พงศักดิ์โชติศิริกุลมนตรี พัชระเลิศอุทัย พันประภาเนียมเงิน พรสุรัตน์แสนสุนนท์ พลอยวิภาการจนาวิลานนท์ พชนกคุณนิธิอนันต์ พัชรทองสืบสาย พัชราพันธ์พจนสิทธิ์ พัชราพรนามวงศ์ พัฒวิภาธีรัตนานนท์ พันชิตาเหลืองสดใส พันนิดามูลสีแก้ว พันธิพากันหากุล พันทิพย์สตารัตน์ พัศวีบรรเทา พิษสอนกิจ พิชยานาลำพูน พิทยาประชุม พิทักษ์ทบจันทร์ พิพัฒน์พงษ์ชนะมรกตไพศาล พิมพ์ชนกสายแผ้ว พิมพรคุ้มถิ่นแก้ว พิมลพรศรีอุดม พิริดาสกุลรัตน์ พุทธิพงศ์กุด จิตติเทียน เพ็ญนภาธีรัตนานนท์ เพ็ญพันธ์ชัยวัฒนาโรจน์ ไพลินเพ็งทอง ภควัฒน์พรหมวิสาท พรทิพย์คอนเจริญ ธัญการชัยสิทธิ์ ภัทราพรแก้วสกุล ภัทราพรลดาวันณอยุธยา ภัทราพรธีรัตนานนท์ ภัทราพรสอนเต็ม พานุวัฒน์ปัญญาสาโรจน์ พุทธชงเลิศธินรัตน์ภูมิยุติธรรมภูมินยุวรัตน์ภูสิทธิ์แซงศรีนวลมงคลพรมุกดาธนาพงศ์มนตรีทองโคตรมนฤดีปิยวัฒกุลมหันนบเลืองโรจนพคุณมานิดามาลีไลมานพทวันมาลินีสิทธาจารย์กุลเมตตาโคตรภูธรเมธินีสมวงเมษยาว่องวานิชพันธ์ ยมนพรเลืองโลหะฤทธิ์ยุคนธรมงคลสวัสดิ์ยุทธรินแฟงศรีพล รัชดาชาวโพธิรัตน์ระวีรัตน์ศรีบัวระพีพัฒน์คุรุเจริญและพีพัฒน์จันทวงศ์รัชนิดาปทุมชาติพัฒน์รัชเศรษฐ์ปัญโยพิพัฒน์รัฐกุลปลอดกระโทกรัศลินสุริยฉัตรพงศ์รุ่งนภาคันนูรุจาภาคำสิงห์นอกรุจิรดาสันติวิวัฒน์พงศ์ลดาวันจันวิเศษลลนากิมสันติสุขลลิสาบุตรพันธ์ลักษิตาเรืองโชติพัฒน์ลีลาวดีพิริยตระกูลวรพันธ์พลรักษาวราพรคงสมของวันนฤมลบุญหนา วันรยาศรีปัญญาวันวลีศรีจันทร์วันนากตกุลรุ่งโรจน์วรวรรณพันธุมโนวรวุฒินวลสลิดกุลวัชรนันท์มีถาวรวรากรนครขวางวรางคณาปีชาเมธากุลวราพรโชติแสงวรารัตน์ร้อยแสงวลิษฐาเตรียมไทยสงฆ์วลิศธรศรีสุจารักษ์วลินทรตำสำสูงวลินยาคงเกษมวลิศลาภาทิวาวงศ์วสพลวรรณสุดวสินอาสาสร้อยวัชพลเหล่าพลวัชรพงษ์ภูมาศวันชัยยอดดำเนิน วันทการกาหลวงลัดวันเพ็ญโกรตระกูลวันวิสาวงวรวรรณ วันลดาสายแสนทองวัลยาภูงามวาลินลัตชัยนาวิชุกรนามาวงศ์วิชยานันท์ขันละวิภพบุตรสิงห์วิภรัตประศรีระเตสังวิรัญญาสงวนไกรพงศ์วิไลนามด้วงวิไลพรเหล่าอันวิไลลักษณ์คำสุภีวิวัฒน์กิติโรจนเสถียรวีระยาเหลืองวราวีระนันเดชสิริพยัคฆ์ วีรยุทธศรีสุระวุฒิชัยเครือไกรวันเวชาพัฒน์ฟูวัฒนาสุวรรณสรัญญาปาทานสรัญญาศรีสุขสลาวุธวิศรีสิทธิ์สสิการศักดิ์สง่าวงศ์สิทธินีสิริมังคลาสินีนาฏแหยมนาคสิริโฉมจุตโนสิริชัยปกาเรสิรินยาสุพินิษสิรินพรแพงศรีสิรินนภานรมาศสิริพงษ์อินทพรมสิริพรพลคชินทลานนท์สิริพัทราพิมเทศสิริวันเชื้อสมบูรณ์สิริวันวีรัทวีพรสิริวัฒน์ไกรขุนทศ สิริวัฒน์เจนรังสรรค์ศิวานันท์พรหมจันทร์ศิวาพรนามวิชัยสุภกรเกิดสายสุพนัทจันแจ่ม เสกสิทธิ์ดอกไม้แก้วสมคิดดิเลกโภคสมเจตศรีโนนยางสมพงษ์พระเลียงสรรพบบุญสนองโชติยิ่งสราวุธมีปราณ สำลีจงมั่นสิทธิพงษ์อาชนะศึกสิดาพัฒน์เลิศสมพรสิริการกิจโป้สิริชัยวันธนพงศ์สิริลักษณ์อริยภักดีสิริลักษณ์จันทโพสิริลักษณ์วรรณกุล สุกัญญาทีมจันทร์สุกัญญาพรหมอารักษ์สุขอนันต์สิงห์นำวงสุจิตราวังวีรกุลสุจินดาบุญเทพ สุชัญญาวิเศษศาสตร์สุดปรารถนาบัวขาว สุดารัตน์ไทยเกษม สุทธิพรภูรภา สุนิสาธนาอนันต์ สุพิชางานสมหาร สุภัตราคำล่า สุภัทราเกษมสุข สุภาวดีมณีสาร ร้อยตำรวจตรีหญิงสุภาวดีล่ำสัน สุภาวินีกิจมานะ สุรัตนาสุริยสาร สุรัศวดีวิวัฒนากรชัย หทัยชนกชัยศิลป์หนึ่งนรินทร์แถมพร หัสยาตีลวิรขจร องอาจศรีสงคราม อัจฉิรยาแต่งวัฒนกุล อดิศักดิ์เจริญบุตร อดุลครองเคหัง อดุลศักดิ์มุกดาพงศธร อธิพัฒน์ธีรพุทธิพัฒน์ อาทิตย์ดวงแก้ว อนิวัฒน์คูสกุล อนุชิตกวีวิวัฒน์ อภิชนยืนชีวิต อภิญญาแช่มชมดาว อภิญญาสิงคกุล อภิญญาอยู่สุข อภิรชาบุญญเนตร อภิรักษ์บุญยรัตน์ อรไทยประเสริฐรุ่งเรือง อัฐกิจบุญสถาพร อรวรรณโสดาสร้อย อริยาแสนทรงสิริ อัชราพรดวงประเทศ อัญชลีคามนา อัศวินอัครวรรณ อาทิตาวินารักวงศ์ อานนท์เจริญพงศธร อำนวยชาวสวนเจริญ อิงบุญอัครราช อินทนินบัวภาคำ อิสราพรอาจาสิริ อิสริยาไตรถิวิวัฒน์ อุมาพรแสงชาติ อุไรวรรณนาเมืองจันทร์ เอกพลพรหมกุล โอรานเย็นรม พิทักษ์ทบจันทร์ พิพัฒน์พงษ์ชนะมรกตไพศาล นั้นธัญนันท์จีรานุวัฒน์วงศ์ นาตชาฟราทรง ปวีนาชัยเลิศณัฐวการประดิษฐ์